ในแดนป่าสาละวิน เขตเมืองแม่เสรียงเมื่อประมาณร้อยปีเศษที่ผ่านมา มีหมู่บ้านเล็กๆหมู่หนึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาซึ่งแวดล้อมด้วยภูดอย หัวหน้าหมู่บ้านเป็นชายชาวกะเหรี่ยงสูงอายุชื่อพ่อเฒ่าลาเฮ ผู้คนที่เคยเดินทางผ่านไปทางหมู่บ้านกลางหุบเขาแห่งนั้นก็พากันเรียกหมู่บ้านแห่งนั้นว่าบ้านลาเฮ ตามชื่อของผู้เฒ่าซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน บ้านกะเหรี่ยงลาเฮ เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ ดินดี มีลำห้วยใสไหลผ่าน รอบหมู่บ้านเป็นดงป่า มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่หนาแน่น ในป่ารอบๆหมู่บ้านเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร หัวบุก หัวกลอย เผือก มัน ผลไม้ป่า เช่นลูกก่อ ลูกว่า มะปิ่น ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากถึงฤดูฝน ป่าไผ่บนดอยก็จะออกหน่ออ่อน ริมห้วยก็จะเต็มไปด้วยยอดผักกูดอวบงามสะพรั่ง ปลายฝนต้นหนาว เห็ดป่านานาชนิด ทั้งเห็ดเหลือง เห็ดตอหอย เห็ดถอบก็จะงอกเงยขึ้นมาเกลื่อนดิน เก็บกินกันเท่าไหร่ก็ไม่หมด ข้าวไร่บนดอยที่หยอดเมล็ดไว้ตามที่ว่างไหล่ภูเขา ก็จะเติบโตออกรวงเหลืองสะพรั่ง ให้ผลผลิตดีมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ในลำห้วยใสหลังหมู่บ้านที่ไหลเอื่อยๆอยู่ ก็เต็มไปด้วยสัตว์น้ำ กุ้ง หอย ปลา ปู กบเขียด ลำห้วยสายนี้มีปลาที่หายาก คือปลาสะแงะลักษณะคล้ายปลาไหล มีครีบคล้ายหูสองข้าง ตัวใหญ่ยาวเท่าขา แล้วก็มีเขียดแล้วตัวโตๆ อาศัยอยู่ริมห้วยเป็นจำนวนมาก ในป่าบนดอยก็มีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่ เก้ง กวาง หมูป่า เลียงผา สัตว์ร้าย เสือหมี ก็มีให้เห็นเสมอ บนยอดไม้ก็มีลิงค่างบางชะนี อาศัยหากินเป็นฝูงๆ นกก็มีนับร้อยนับพัน ส่งเสียงกันให้ลั่น เจ้ยแจ้วไปทั่วแดนดงภูดอย วิถีชีวิตของชาวบ้านหมู่นี้ ดำเนินไปด้วยความผาสุกไม่มีทุกข์ภัยร้ายแรงใดๆมารบกวนเบียดเบียน แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่น่าพิศวงก็เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน เมื่อเด็กหนุ่มสองคน ซึ่งพากันสะพายปืนและหน้าไม้ออกไปล่าสัตว์ในป่าริมลำห้วย ขณะที่กำลังด้อมด้อมมองมองกันอยู่หลังพุ่มไม้นั้น พลันหูของพวกเขาก็ได้ยินเสียงน้ำในลำห้วยแตกกระจายดังตูมตามตูมตามคล้ายมีปลาขนาดใหญ่ฟาดหาง บางครั้งก็ดังโผงโผงติดต่อกันหลายครั้งหลายหน เด็กหนุ่มทั้งสองสะดุ้งหันหน้าไปสบตากันเลิกลัก กระชับปืนกระชับหน้าไม้พยักหน้าให้กันและกันเดินย่องย่องลัดเลาะบังแนวไม้ตรงไปยังบริเวณที่มีเสียงนั้นดังมาทันที เมื่อไปถึงก็ซุ่มดูอยู่หลังพุ่มไม้พวกเขาได้เห็นภาพที่น่าตื่นเต้นประหลาดใจที่ท้องน้ำลำห้วยมีปลาขนาดใหญ่มหึมาสองตัวกำลังดำมุดผุดว่ายเคลียร์คลอกันไปมาอยู่ในน้ำมันโผล่หัวโผล่ลำตัวเสมอกับผิวน้ำแลเห็นได้ชัด น้ำแหวกแตกเป็นวงเวลามันหมุนกลับตัว ท่าทางมันกำลังสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เอาหางสะบัดฟาดน้ำดังตูมตูม ไอ้จอทีนั่นนั่นมันปลากึงยักษ์นี่ เด็กหนุ่มคนที่ถือหน้าไม้กระซิบพูดตาโตอย่างตื่นเต้น จริงด้วยเจ้าสวยซอนี่ข้าฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยหากไม่ได้เห็นกับตาข้าจะไม่เชื่อเลยปลากึงยักษ์ตัวใหญ่กว่าคนซะอีก คนที่ชื่อจอทีพูดตอบรับด้วยอาการตื่นเต้นเช่นกัน มันมาในลำห้วยนี้ได้ยังไง ก็ลำห้วยสายนี้ไหลลงแม่น้ำยวมแม่น้ำยวมไหลลงแม่น้ำคง ปลากึงยักษ์สองตัวนี้คงจะมาจากแม่น้ำคง แล้วว่ายเข้ามาถึงลำห้วยในดอยของเรา เอาไงดีวะปืนยาวแกจะเอามันอยู่ไหม หากยิงได้เนื้อหวานๆของมันแจกคนได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ สวยซอบอกอีกท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือตาลุกตาพอง ก็ลองดู แกเตรียมหน้าไม้ช่วยซ้ำด้วยก็แล้วกัน จอทีประทับปืนยาวที่บ่าเบนปลายกระบอกปืนไปตามเป้าหมายเลือกเอาปลาตัวใหญ่กว่าที่กำลังว่ายเข้ามาใกล้ๆริมตลิ่งลำห้วยมันสนุกกันเต็มที่ไม่ระวังตัวและไม่รู้ตัวเลยว่ายวนเวียนคลอเคลียกันไปมาให้เห็นชัดเจนเป็นเป้าหมายได้อย่างดี จอทีกลั้นลมหายใจแล้วกระดิกนิ้วชี้เหนี่ยวไกเสียงปืนระเบิดดังเปรี้ยงสนั่นหวั่นไหวราวกับเสียงฟ้าผ่ากลิ่นดินปืนฟุ้งตลบทันใดนั้นปลาใหญ่ก็ดิ้นโผงผงพุ่งตัวสูงขึ้นมาเหนือน้ำจนน้ำแตกกระจายแล้วทิ้งตัวลงกระแทกน้ำดังตูมดิ้นปัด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  ส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งเล็กกว่าก็รีบมุดหายไปอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตา มันโดนปืนแล้วมันโดนปืนแล้ว เจ้าสุยซอตะโกนร้องเสียงลั่นถลันเข้าไปชิดกับตลิ่งยกหน้าไม้เล็งยิงซ้ำอย่างรวดเร็วและแม่นยำในขณะที่เจ้าจอทีก็บรรจุกระสุนนัดใหม่เช่นเดียวกัน ปลากึ่งยักษ์ตัวนั้นดิ้นอยู่ครู่เดียวก็หยุดนอนตะแคงหงายท้องเห็นท้องขาวลอยตามกระแสน้ำเข้ามาติดพงหญ้าน้ำที่ไหลผ่านตรงส่วนหัวของมันแดงดาดไปด้วยเลือดที่ไหลหลั่งออกมาเพราะคมกระสุน เจ้าจ่อทียิงแม่นนักกระสุนเจาะเข้าที่หัวสมองของปลายักษ์ตัวนั้นอย่างถนัดถนีมันตายแล้วตายทันทีด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวแท้ๆเด็กหนุ่มทั้งสองตื่นเต้นดีใจลิงโลดวางปืนวางหน้าไม้แล้วกระโดดลงไปยังลำห้วยลึกกระแสน้ำเย็นเยือกจนตัวสั่นสะท้านแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นปัญหา ความตื่นเต้นดีใจที่ได้ปลายักษ์ตัวนี้มีพลังกว่าความหนาวเหน็บเขาช่วยกันดันปลาลากปลาขึ้นจากน้ำอย่างทุลักทุเลลำบากยากเย็นเพราะตัวปลานั้นลื่นแล้วก็ยาวหนักอึ้ง เมื่อนำขึ้นมาวางบนพื้นดินบนฝั่งได้แล้วต่างก็พากันหอบฮักฮักด้วยความเหน็ดเหนื่อย โอ้โห ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นไอ้จอทีแกดูสิตัวมันใหญ่ยาวกว่าข้าอีกแกดูแกดู บอกแล้วเจ้าสวยซอก็ล้มตัวลงนอนเคียงข้างร่างของปลากึ่งยักษ์ตัวนั้นเอาหัวหมอบเสมอกับหัวปลาเหยียดขาออกไปซึ่งปรากฏว่าปลากึ่งยักษ์ตัวนั้นยาวกว่าปลายเท้าไปอีกเกือบตั้งสองคืบคนทั้งสองดีใจจนเนื้อเต้นตัดเถาวัลย์เส้นใหญ่ๆมามัดส่วนหัวและส่วนท่อนหางเอาไม้ยาวสอดขนานแล้วช่วยกันแบกหามจะนำพากลับเข้าหมู่บ้าน ปลายักษ์ตัวนั้นหนักอึ้งยกขึ้นแบกยังไม่ทันจะได้ก้าวเดินพลันน้ำในลำห้วยก็ดังตูมตูมโผงผางโผงผางและมีเสียงกรีดร้องเล็กแหลมเป็นสำเนียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เด็กหนุ่มทั้งสองหันขวับไปมองตกใจจนปลาที่แบกหามกันอยู่ร่วงหลุดตกจากบ่า อะไรนั่น ปลากึ่งขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งที่คงเป็นคู่ของมันกำลังดีดตัวขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในน้ำฟาดหัวฟาดหางและส่งเสียงร้องคล้ายจะเสียใจยังสุดชีวิต คู่ของมันดูสิคู่ของมันมันร้องได้ด้วย คนหนุ่มทั้งสองตะโกนปลากึ่งยักษ์ที่รอดอยู่ในห้วยนั้นผุดขึ้นผุดลงคล้ายจะแสดงความเสียใจอย่างอาลัยอาวรณ์คู่ของมันอย่างสุดซึ้งอยู่ครู่หนึ่งก็ดำมุดหายเงียบไป ทั้งจอทีและสวยซอจ้องปืนจ้องหน้าไม้รอแต่มันก็คล้ายจะรู้ตัวจึงไม่ยอมโผล่ขึ้นมาให้เห็นอีกเลย ไปกันเถอะแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้วเหลือกินแล้ว พูดบอกกันแล้วก็แบกหามปลายักษ์หนักอึ้งตัวนั้นเดินออกจากป่ามุ่งหน้าเข้าหมู่บ้าน ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมง ดวงตะวันคล้อยดวงไปทางดอยสูงทางทิศตะวันตก คนในหมู่บ้านหลายคนได้แลเห็นจอทีกับสวยซอหามปลาตัวใหญ่เท่าคนเข้ามาใกล้หมู่บ้านก็พากันวิ่งไปดูแล้วตะโกนบอกกันต่อๆไปอย่างประหลาดใจและตื่นเต้นว่า ปลายักษ์ปลายักษ์ตัวเท่าคนมาดูสิปลายักษ์มาดูกันเร็ว ปลาอะไรโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเห็นเลย ปลากึงตัวมันคล้ายปลากึง คนก็พากันร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นพวกหมาหลายตัวในหมู่บ้านก็พากันมามุงมาเห่าเสียงดังลั่นพวกมันก็ไม่เคยเห็นปลายักษ์เช่นกันทั่วหมู่บ้านยามบ่ายผู้คนหลั่งไหลกันมาดูปลายักษ์ที่ถูกวางนอนอยู่บนพื้นหน้าบ้านของจอทีคนในหมู่บ้านที่มีความรู้เรื่องปลาพากันพูดตรงกันว่ามันคือปลากึงลักษณะเหมือนกับปลากดทุกอย่างเมื่อเอามีดแล่เนื้อดูเนื้อของมันมีสีเหลืองหนังหุ้มหนานุ่มเป็นปลาแม่น้ำคงที่หาได้ยากมากนานๆจะมีคนจับได้สักตัวหนึ่ง วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านดงดอยหมู่นี้มีสิ่งใดก็จะแบ่งปันกัน บ้านใดล่าเนื้อตัวใหญ่ได้ก็ไม่กินบ้านเดียวหลังเดียว เขาจะแจกแบ่งให้คนอื่นๆในหมู่บ้านได้กินกันด้วย ดังนั้นปลากึงยักษ์ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันถูกตัดแบ่งเนื้อนุ่มเหนียวสีเหลืองแจกกันโดยทั่วถึงทั้งหกหลังคาเรือนอาหารมื้อเย็นในวันนั้น ชาวบ้านแทบทุกหลังคาเรือนต่างได้กินเนื้อปลากึงยักษ์แสนอร่อยด้วยกันทั้งสิ้นมีที่ไม่ได้กินอยู่เพียงเจ็ดแปดคนคือพระภิกษุรูปหนึ่งที่จำพรรษาอยู่ในสำนักสงฆ์หลังหมู่บ้านกับพ่อเฒ่าลาเฮและลูกชายซึ่งบังเอิญพากันเดินทางไปขายสมุนไพรและของป่าที่เมืองแม่เสรียงยังไม่กลับมาเพราะต่างค้างคืนกันที่นั่นแล้วก็คนอื่นๆอีกห้าหกคน แล้วในกลางดึกคืนนั้นเองเหตุการณ์ร้ายที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นั่นคือจู่ๆก็มีกระแสลมพายุใหญ่พัดอื้ออึงมาจากทางลำห้วยหลังหมู่บ้านต้นไม้กิ่งไม้ในป่าโยกเอ็นโบกสะบัดใบดังโครมครามโครมครามสู้ซ่าราวกับป่าทั้งป่าจะโค่นและถล่มทลาย หมาทุกตัวในหมู่บ้านพากันส่งเสียงหอนโหยหวนดังวังเวงผสมผสานกับเสียงลมที่พัดดังหวีดหวิว ชาวบ้านที่ยังไม่นอนต่างพากันสะดุ้งกลัวและแปลกใจ พากันมองไปทางชายป่าริมลำห้วยที่กำลังเกิดลมพายุพัดกระหน่ำอยู่ทันใดชาวบ้านคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นว่า ดูดูนั่นตัวอะไรนั่นยืนทะมึนอยู่ ชาวบ้านต่างพากันมองทุกคนได้เห็นเหมือนกันเหนือหมู่แมกไม้ชายห้วยท่ามกลางแสงจันทร์นั้นผีร้ายรูปร่างสูงใหญ่สูงเหนือยอดไม้ตนหนึ่งตาลุกแดงราวกับเปลวไฟเจิดจ้ากำลังก้าวเดินตรงเข้ามายังหมู่บ้านมันเดินใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แล้วมันก็ส่งเสียงกรีดร้องเสียงเล็กแหลมอย่างน่าสยดสยองเขย่าขวัญ วัวควายหมูไก่ในคอกในเล้าลิงและนกที่เลี้ยงขังไว้ในกรงต่างแตกตื่นส่งเสียงร้องลั่นไปทั้งสิ้น ผีร้ายตนนั้นร้องกรีดกรีดอยู่พักหนึ่งก็ค่อยๆเลือนหาย ลมพายุหยุดพัดชาวบ้านทุกหลังคาเรือนและทุกคนต่างพากันสะดุ้งกลัวจนตัวสั่นกลัวจนแทบจะขาดใจตายไปทั้งสิ้นแต่แล้วบัดดลนั้นเหตุการณ์ร้ายอย่างใหม่ก็เกิดขึ้นตามมาอีกนั่นคือคนที่บ้านของสวยซอและจอทีก็ส่งเสียงหวีดร้องอย่างตกใจสุดขีดลั่นไปในยามค่ำคืนอันระทึกขวัญนนั้น ชาวบ้านจุดคบไฟวิ่งไปยังบ้านสองหลังซึ่งอยู่ใกล้กันเมื่อไปถึงก็รู้ว่าทั้งสวยซอและจอทีได้ตายเสียแล้วดวงตาเบิกโพลงลิ้นจุกปากเหมือนกันทั้งสองคน ชาวบ้านต่างแตกตื่นตกใจต่อเหตุการณ์ปรากฏตัวของผีร้ายและความตายอย่างกระทันหันของคนหนุ่มทั้งสอง ทุกคนต่างคิดเหมือนกันว่าผีร้ายตนนั้นต้องเป็นผีเจ้าห้วยซึ่งคุ้มครองปกปักรักษาลำห้วยและผีตนนั้นคงจะโกรธแค้นที่สวยซอและจ่อทีฆ่าปลากึ่งยักษ์ซึ่งเป็นบริวารของมันเมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมา ตอนสายใกล้เที่ยงวันพ่อเฒ่าลาเฮและลูกชายกลับมาถึงหมู่บ้านพอรู้ข่าวก็ตกใจต่อเหตุร้ายนั้นช่วยกันทำพิธีฝังศพคนหนุ่มทั้งสองนั้นแล้วก็ปรึกษาหารือกันและกันด้วยจิตใจที่สั่นระทึกนึกไม่ออกว่าจะแก้ไขหรือทำประการใดต่อไป คืนวันต่อมาผีร้ายเจ้าห้วยตนนั้นก็ปรากฏกายให้เห็นอีกหนภาพและเสียงกรีดร้องของมันทำให้ทุกๆคนที่กินเนื้อปลากึ่งยักษ์ต่างหวาดกลัวจนขวัญหายทุกคนรู้ว่า ปลากึ่งยักษ์ตัวนั้นคงจะเป็นต้นเหตุแห่งความตายของสวยซอและจอที ดังนั้นคนที่ได้กินเนื้อของมันจึงต่างพากันหวาดกลัว ผีร้ายเจ้าห้วยปรากฏตัวทุกๆคืนมันส่งเสียงร้องโหยหวนคล้ายจะเรียกเอาวิญญาณของคนที่กินเนื้อปลากึ่งยักษ์ให้ตายตกไปตามกัน แล้วผู้คนทุกคนในหมู่บ้านที่กินเนื้อปลากึ่งยักษ์ก็ทยอยล้มเจ็บด้วยอาการประหลาด นั่นคือต่างนอนสมตัวสั่นเทาสะท้านละเมอเพ้อพกหวาดผวาพึมพำด้วยความหวาดกลัวอยู่แต่ว่า ผีผีเจ้าห้วยผีเจ้าห้วยกลัวกลัวแล้วกลัวแล้ว พร่ำเพ้อละเมออยู่เช่นนั้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่จำนวนทั้งหมดสิบสองคน ส่วนคนที่ไม่ได้กินต่างไม่เป็นอะไรแต่ก็พากันเดือดร้อนระส่ำระสายเพราะคนในบ้านเรือนของพวกตนมากมายหลายคนพากันล้มเจ็บด้วยอาการประหลาด ผู้เฒ่าลาเฮและพระภิกษุในสำนักสงฆ์ช่วยกันต้มยาแจกจ่ายให้กินเท่าไรเท่าไรอาการป่วยนั้นก็ไม่หายทำพิธีเซ่นไหว้ขอขมาด้วยไก่หมูเหล้ายาก็ไม่หาย คนป่วยทั้งสิบสองคนอาการทรุดหนักลงหนักลงต้องหยอดน้ำหยอดข้าวต้มใส่ปากให้เพื่อประทังชีวิตไปวันๆเหตุการณ์ร้ายนั้นดำเนินไปจนถึงวันที่ห้ากองวัวต่างของสางอุ่นเปิงก็เดินทางผ่านมายังหมู่บ้านกะเหรี่ยงลาเฮหมู่นั้น เมื่อสางอุ่นเปิงจายโพเดินเข้าไปในหมู่บ้านก็ได้พบเห็นกับสภาพของชาวบ้านที่กำลังป่วยเหงากันไปทั้งหมดทั้งสิ้นผู้คนจับเข่าเจ้าจุกมีดวงหน้าที่หม่นหมองครองเศร้าคนที่ยังแข็งแรงดีอยู่เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนและพระอีกหนึ่งรูปกำลังช่วยกันดูแลคนป่วยทั้งสิบสองคนที่นอนเรียงกันอยู่ในบ้านแต่ละหลัง เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านนี้พระคุณเจ้า สร้างอุ่นเปิงถามด้วยความสงสัย โยมไหนห้อยชาวบ้านสิบสองคนนี้ถูกผีทำร้าย อาการหนักมากเป็นมาสามวันแล้ว ที่นอนป่วยอยู่ลุกเดินไม่ได้กันเลยต้องหยอดน้ำหยอดข้าวต้มกันทุกๆวันแล้วพระภิกษุรูปนั้นพร้อมด้วยผู้เฒ่าลาเฮและคนที่เหลืออยู่ ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้สางอุ่นเปิงได้ฟัง คืนนี้ไหนหอยคอยดูเถอะตอนดึกๆผีเจ้าห้วยจะปรากฏและส่งเสียงร้องอาการของคนป่วยก็จะทรุดลงทรุดลงคงไม่มีใครรอดชีวิตเป็นแน่แท้โธ่เอ๋ยไม่รู้จะทำอย่างไรดี เมื่อสางอุ่นเปิงได้ฟังดังนั้นก็ร้อนใจสงสารชาวบ้านยิ่งนักเขารีบทำพิธีปัดรังควานให้ชาวบ้านโดยขอข้าวสารมากำมังหนึ่งเสกอาคมกำกับลงไปแล้วให้ชาวบ้านที่แข็งแรงนำไปหว่านรอบๆหมู่บ้านจนทั่วทำน้ำมนต์อธิษฐานด้วยจิตและสวดภาวนาพระพุทธมนต์ตามคำสั่งสอนของหลวงพ่อครูบาทูนะแล้วนำไปพรมใส่ร่างของคนป่วยทั้งสิบสองคนนั้นอย่างทั่วถึง คืนนั้นตอนกลางดึก เมื่อผีร้ายเจ้าห้วยตนนั้นปรากฏกายขึ้นและส่งเสียงร้องโหยหวน สร้างอุ่นเปิงและลูกน้องต่างลุกขึ้นมายืนดู เห็นผีร้ายเจ้าห้วยตนนั้นยืนทะมึนอยู่ท่ามกลางความมืดตาแดงลุกโพลงเจิดจ้าราวกับดวงไฟ ชายหนุ่มผู้ทรงฌานเข้าฌานเตโชกสิณสำรวมใจแน่วแน่แผ่แสงสว่างจากดวงใจพร้อมกับแผ่เมตตาจิตอุทิศบุญไปยังภูตผีเจ้าห้วยที่กำลังขึงเครียดตนนั้นโดยอธิษฐานจิตบอกว่า ท่านผีเจ้าห้วยเอ่ยเราสางอุ่นเปิงนี้ขอส่งไมตรีจิตอันเป็นกุศลมาให้ บุญใดที่เราได้กระทำมาดีแล้วเราขออุทิศให้ท่านขอให้ท่านจงมีใจกรุณาในหมู่มนุษย์ที่ล่วงเกินทำร้ายบริวารของท่านด้วยความเขลา ขอท่านจงได้โปรดให้อภัยไว้ชีวิตคนป่วยทั้งสิบสองคนนั้นด้วยเถิด การทำลายชีวิตมนุษย์เป็นบาปกรรมหนักขอท่านจงคลายความแค้นความพยาบาทยกโทษแก่พวกเขาด้วยพรุ่งนี้เราจะให้คนที่แข็งแรงที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านทั้งหมดมาทำพิธีขอขมาโทษต่อท่านในฐานะตัวแทนของคนป่วยและจะให้พวกเขาสัญญาว่าจะไม่ลบหลู่ล่วงเกินต่อท่านอีกต่อไป สร้างอุ่นเปิงอธิษฐานแผ่เมตตาบอกกล่าวไปด้วยใจเคารพซึ่งผีร้ายเจ้าห้วยตนนั้นก็รับรู้มันหยุดส่งเสียงกรีดร้องแล้วค่อยๆเลือนหายไปในความมืดอันเยือกเย็น แปลกยิ่งนัก พอรุ่งเช้าเมื่อสางอุ่นเปิงเข้าไปในหมู่บ้านก็ได้ยินข่าวที่น่ายินดีว่า คนป่วยทั้งสิบสองคนนั้นอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ลุกนั่งได้แล้วทุกๆคน คนในหมู่บ้านเมื่อเห็นสางอุ่นเปิงเข้ามาก็พากันพูดร้องบอกขอบคุณพวกเขาต่างเชื่อกันว่าน้ำมนต์และข้าวสารเสกของสางอุ่นเปิง ช่วยขับไล่อาถรรพ์ร้ายของผีเจ้าห้วยให้เหือดหายไป ตะปลือตะปลือในห้อยขอบคุณขอบคุณที่ช่วยชีวิตของพวกเฮา สางอุ่นเปิงก็พูดว่า ท่านทั้งหลายท่านจงขอบคุณผีเจ้าห้วยเถอะผีเจ้าห้วยให้อภัยยกโทษให้พวกท่านขอให้พวกท่านจงทำพิธีขอขมาผีเจ้าห้วยเสียและจงสัญญากับเขา ว่าต่อไปจะไม่ล่วงเกินไปจับไปทำร้ายปลาใหญ่ในลำห้วยแห่งนั้นอีก ได้นายฮ้อย พวกเขากลัวแล้วรู้แล้วสำนึกแล้วพวกเขาจะรีบทำพิธีขอขมาณบัดนี้และต่อไปจะไม่ล่วงเกินผีเจ้าห้วยอีก พวกชาวบ้านต่างพากันรับคำแล้วก็ช่วยกันตั้งศาลเพียงตาที่ริมห้วยจุดเทียนธูปบูชาถวายเครื่องเซ่นไหว้ทำพิธีขอขมาลาโทษผีเจ้าห้วยด้วยความเคารพยำเกรงและสำนึกผิด สร้างอุ่นเปิงก็อยู่ร่วมทำพิธีกับพวกเขาแผ่เมตตาจิตให้กับผีเจ้าห้วยตนนั้นตลอดเวลาจนเสร็จพิธี ปรากฏว่าคืนต่อมาผีเจ้าห้วยไม่ปรากฏตนไม่ส่งเสียงร้องข่มขู่ชาวบ้านเหมือนดังคืนก่อนๆที่ผ่านมา สร้างอุ่นเปิงอำลาชาวบ้านในวันรุ่งขึ้นชาวบ้านลาเฮต่างแสดงความขอบคุณสางอุ่นเปิงด้วยความซาบซึ้งใจพวกเขาพากันพูดบอกครั้งแล้วครั้งเล่าว่า ในหอยสางอุ่นเปิงพวกเขาเป็นหนี้ชีวิตท่านพวกเขาจะขอจดจำบุญคุณของท่านใส่ใจไว้เสมอและบางคนก็พูดว่า นายฮ้อยปีหน้าท่านจงผ่านมาทางหมู่บ้านของพวกเขาอีกนะพวกเขาจะรอคอยการกลับมาของท่าน สร้างอุ่นเปิงก็ยิ้มพูดอำลาเป็นครั้งสุดท้ายว่า ลาก่อนสวัสดีโอะมือโชเปอร์โอะมือโชเปอร์สวัสดี แล้วกองวัวต่างของสางอุ่นเปิงก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนจากไปห่างไป ท่ามกลางสายตาที่รักและอาลัยของชาวบ้านกะเหรี่ยงลาเฮทุกๆคน